รู้ไหม7-Eleven เดี๋ยวนี้เขามีแชมพูพรีเมียมจากญี่ปุ่นมาขายแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ KUSABANA Damage Repair นะคะ เป็นแชมพูที่มีกลิ่นหอมติดทนยาวนานค่ะ เขามาในรูปแบบขวดเพชรสีชมพูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจแปนสุดๆเลยค่ะ มีส่วนผสมจากแร่ธาตุน้ำพุร้อนนะคะ ดอกคาเมเลีย แล้วก็สารสกัดจากดอกทานตะวันนะคะ ที่จะช่วยซ่อมแซมแล้วก็บำรุงเส้นผมของเราค่ะ ปกป้องเส้นผมของเรานะคะ จากรังสี UVB ค่ะ KUSABANA ค่ะ เขาไม่มีส่วนผสมจากซิลิโคนแล้วก็พาราเบนนะคะ จึงมั่นใจได้ว่าเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ จะไม่เกิดการระคายเคืองแน่นอนค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ KUSABANA เขามีขายแค่เฉพาะใน 7-Eleven เท่านั้นค่ะ